สวัสดีครับ inside บอลไทยวันนี้เราจะไป ดูความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยลีกโดยเฉพาะทีมใหญ่อย่าง บีจี ปทุมนะครับแข่งขันมาแล้ว 6 นัด ก็ต้องบอกว่าผลงานก็ไม่ใช่จะเลวร้ายอะไรมากมายนะครับแต่มันมีประเด็นที่เกิดขึ้นมาหลังจบเกมในเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือประเด็นของโค้ชนะครับอย่างมาโกโตะ เทกุระโมรินะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นของ BG หลังเกมนั้นเนี่ยจริงๆเราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะที่แฟนบอลจะ บุกลงไป ด่านักเตะหรือว่าขอคำตอบว่าพวกคุณเล่นเต็มที่หรือยังนะ ในเกมฟุตบอลไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ตะโกนด่าอยู่ข้างบนอัศจรรย์วันนั้นเนี่ยก็มีตะโกนด่านะแล้วก็มีลงในสนามด้วยซึ่งก็เป็นแบบโอ้ภาพที่ เราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับมาดูผลงานของเทกุระโมริจริงๆตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยมันไปชนะทางด้านของดอร์ทมุนด์ไงทำให้แฟนบอลเนี่ยมันคาดหวังค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่พอเริ่มทัวร์นาเมนต์มาเนี่ยเริ่มไทยลีกมาเนี่ยแข่ง6นัดชนะ3เสมอ1แพ้2เอาจริงๆมันก็ยังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่แต่ว่าแฟนบอลของ BG เนี่ยผมว่า คาดหวังกันค่อนข้างจะสูงในฤดูกาลนี้แล้วทีมนำหัวตารางอย่างพวก บุรีรัมย์นะครับการท่าเรือทำได้ดีซะด้วยเพราะฉะนั้นมันก็มีข้อเปรียบเทียบเทกุระโมริเองถามว่าผิดอะไรไหมมันก็ต้องใช้เวลาในการทำทีมนะครับแม้ว่าเจ้าตัวจะโดนโจมตีเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย อย่างคุมชลบุรีก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเครื่องหมายคำถามอยู่เหมือนกันนะนอกจาก6นัดในไทยลีกอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยก็ยังมีฟุตบอลสโมสรอาเซียนนะครับก็บุกไปเสมอ PSM มาคาซาจากอินโดนีเซียมา0-0 เชื่อว่า คำว่า แขวนบนเส้นด้ายอนาคตที่แขวนในบนเส้นด้ายของเทกุระโมริเนี่ยคงไม่เกินจริงนะครับในนัดหน้าวันที่ 22 กันยายนที่จะถึงเนี้ยต้องบุกไปเยือนสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือถึงแพทสเตเดียมนี่น่าจะเป็นบทพิสูจน์อย่างดีเลยนะถ้าวันนั้นผลการแข่งขันออกมาไม่เป็นอย่างที่แฟนของ BG พอใจหรือตั้งใจเอาไว้เนี่ยผมว่าอยู่ยากแล้วนะครับสำหรับเทกุระโมริซึ่งตอนนี้ล่าสุดในไทยลีกเนี่ยเปลี่ยนโค้ชไปแล้ว4คนนะครับต้องดูว่าคนที่5เนี่ย มันจะอยู่แถวคลอง3ปทุมธานีหรือเปล่าวันที่ 22 กันยายนนี้การท่าเรือจะเป็นคนให้คำตอบนะครับและนี่ก็คือ inside บอลไทยวันนี้ครับ